สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป สี่ ค่ะ ในหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการฝึกการใช้ภาษา เราไปดูกันที่ข้อที่หนึ่งกันก่อนเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งเขาถามว่า ให้เรานะคะไม่ได้ถาม แต่ให้เราเนี่ยคิดคำคล้องจองของคำหรือกลุ่มคำต่อไปนี้แล้วเติมลงในช่องว่าง คำคล้องจองคืออะไรก็คือคำที่มันต้องเป็นไงคะสระเดียวกันถูกไหมคำที่อยู่ใกล้กันเนาะอย่างเช่นพยาง พยางค์สุดท้ายก็คือคำว่าทักใช่ไหมเป็นสระอะแล้วก็สะกดด้วยกอไก่ค่ะเพราะฉะนั้นคำที่มาคล้องจองพยางค์แรกเนี่ยก็ต้องเป็นสระอะแล้วก็สะกดด้วยกอไก่อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะอย่างเช่นเขาให้มาใช่ไหมคำที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าพิทักษ์ใช่ไหมคะพิทักษ์แล้วอะไรสักอย่างที่ต้องใช้ไม้หันอากาศกับกอไก่แบบเนี้ยคิดออกไหมอย่างเช่นพิทักษ์กับรักษาค่ะนี่ไม่ต้องเอาความหมายใกล้เคียงกันก็ได้นะแต่ว่าอันนี้มันบังเอิญว่าเขาใกล้เคียงกันนะคะพิทักษ์กับรักษามันก็คล้องจองกันใช่ไหมทักกับรักแบบนี้ค่ะเขาเรียกคำคล้องจองเนาะต่อไปนะคะธรณีค่ะธรณีก็คือในสระอีพี่ก็จะใส่เป็นคำว่าที่อยู่แล้วกันนะคะธรณีที่อยู่เห็นไหมสระอีนีกับที่มันคล้องจองกันแบบนี้นะคะ ต่อมาเทพาค่ะเทพาใครอาจจะคิดว่าเทพาอารักษ์แบบนี้ก็ได้แต่ถ้ามาบอกเทพาพารักษ์แบบนี้ก็ไม่ได้นะคะเทพาพี่ใช้เป็นคำว่าอากาศละกันนะคะเทพากับอากาศเนาะสระอาเหมือนกันถูกไหมนี่แหละนะคะเทพาอากาศ พิโรธพิโรธเป็นสระโอแล้วก็สะกดด้วยแม่กดเพราะฉะนั้นเอาคำว่าอะไรมาใส่ก็ได้นะคะพิโรธโลดโผนอย่างนี้ก็อาจจะได้ใช่ไหมคะแต่ว่าอ่ะมันมีคำหนึ่งที่พอดีพอดีได้เลยพิโรธโกรธเคืองแบบนี้ค่ะเห็นไหมสระโอเหมือนกันสะกดด้วยแม่กดเหมือนกันนะคะอ่ะใครจะบอกพิโรธโสดมากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะต่อไปผืนป่าค่ะ ผืนป่าสระอาใช่ไหมสระอาค่ะผืนป่าใช้เป็นไม้โทแบบนี้ก็ได้นะคะผืนป่ากับฟ้าครามเห็นไหมเป็นสระอาเหมือนกันค่ะวรรณยุกต์ไม่เป็นไรแต่เอาแค่สระกับตัวสะกดเดียวกันต่อมาค่ะภูผาสระอาอีกละภูผาพี่ใส่เป็นคำว่าปลาดาวค่ะ ภูผาปลาดาว ต่อไปคงคาสระอาอีกแล้วคงคาก็เลยใส่เป็นคงคาหน้าหนาวอ่า คงคาหน้าหน้าหนาวหน้าหนาวคืออะไรหน้าหนาวคือฤดูหนาวเนาะผูกพันอ่ะผูกพันสระอันใช่ไหมก็คือสระอะสะกดด้วยนอหนูก็เลยใส่เป็นอันนี้ค่ะ ผูกพันฉันเธออย่างเงี้ย ต่อไปรำเพย รำเพยคืออะไรคะลมพัดมาใช่ไหมรำเพยสระเอยค่ะใครบอกใครจะใส่ว่าเนยนมก็ได้นะเพราะว่ามันเป็นอะไรสระเอยเหมือนกันเห็นไหมรำเพยเนยนมอย่างเงี้ยแต่เอาพี่เอาเป็นลำเพย เลยร่องแล้วกันนะคะ ปิ้วๆไปแบบนี้ ต่อไปเคหา เคหาใช่ไหมสระอาอีกแล้ว สระอานี่ค่อนข้างหาง่ายนะคะ ก็เลยใส่คำว่าท่าทางไปละกันง่ายดีนะคะ เอาแค่คำที่มันคล้องจองกันไม่ต้องเอาความหมายก็ได้นะข้อนี้ แต่อันต่อไปต้องเอาความหมายค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าให้หาคำมาเติมลงในช่องว่างของกลอนสี่ กลอนสี่ถูกไหมวรรคหนึ่งมีสี่คำใช่ไหมคะ กลอนสี่ให้มีสัมผัสให้ถูกต้องเขามีตัวอย่างมาให้นะคะ เขาบอกว่าฉันเป็นนักเรียนนี่ช่องว่างอยู่ตรงนี้ ภาคเพียรเขียนอ่านนะคะ ช่วยทำงานบ้าน เบิกบานหัวใจ ทีเนี้ยการจะเอาคำมาเติมเราก็ต้องรู้ก่อนว่าฉันทลักษณ์ใช่ไหมคะ ที่เขาบังคับว่าคำตรงนั้นต้องมีความคล้องจองกันก็คือสัมผัสกัน อย่างเช่นคำว่าเรียนเนี่ยมันก็จะไปสัมผัสกับคำว่าเพียรค่ะ เพราะว่าคำสุดท้าย ของวรรคที่หนึ่งสัมผัสกับคำที่สองของวรรคที่สอง แล้วทีนี้เขียนอ่านใช่ไหมลงท้ายด้วยคำว่าอ่าน อ่ะอ่านทีเนี้ยคำว่าอ่านเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ จะได้มองเห็นชัดเจนเนาะปึ๊บคำว่าอ่านนะคะ เป็นสระอานอหนูใช่ไหมก็จะมาสัมผัสกับคำว่าบ้าน แล้วก็คำว่าเบิกบาน ก็คือคำว่าบานนั่นเอง เห็นไหมคะ สีเขียวสัมผัสกับสีเขียวอย่างเงี้ย ต่อกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ อันนี้คือลักษณะคำที่เขาบังคับ เพราะฉะนั้นเราไปดูซิข้อที่หนึ่งนกน้อย ตืดๆๆแต่อย่างที่บอกจำได้ไหมว่าเขามีลักษณะบังคับคือ มันต้องสัมผัสกับคำว่าหาค่ะ เป็นสระอานะ นกน้อยอะไรดีที่มันจะเป็นสัมผัสกับคำว่าหาได้ นกน้อยบนฟ้าได้ไหมคะ ฟ้ากับหาสัมผัสกันไหม สัมผัสกัน โอเคไหมคะ อ่า โอเค อ่ะ เขียนให้มันตรงๆก่อนเนาะ จะได้รู้ว่าฟ้ากับหามันต้องสัมผัสกันนะคะ อ่ะ นกน้อยบนฟ้า อ่า ได้ ได้ใจความไหม ได้ใจความด้วยนะคะ โฉบหา โฉบหาอะไรดีอะ โฉบหาอะไรไม่รู้แต่ตรงเนี้ยที่เขาบังคับจำได้ไหมคะ ที่เขาบังคับตรงนี้ใช่ไหม นี่คำสุดท้าย ต้องลงอะไรก็ได้นะคะ หายไปไหนแล้ว ต้องลงอะไรก็ได้ที่มันเป็นสระอาน ทำไมต้องบอกอาน เพราะว่ามันเป็นสระอาและสะกดด้วยแม่กลค่ะ เห็นไหม รานกับบาน เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยเลือกที่จะใส่เป็นคำว่าโฉบหาอาหาร อ่า ทุกคนเข้าใจหรือยัง โฉบหาอาหาร อะไรสำราญดี เอาเป็นสุขใจสำราญละกันนะคะ สุขใจ สำราญ อันนี้ใส่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสเนาะ สุขใจสำราญชื่นบานหทัย อ่า ได้ไหมคะ ได้เนาะ ต่อไปอันที่สองค่ะ ไหนลองคิดตามไปพร้อมๆกันนะ ทุกคนดูดอกไม้ ดอกไม้ตืดๆอะไรสักอย่าง แล้วดูตรงจุดบังคับค่ะ จุดบังคับคือตรงนี้ อวน เราก็ต้องหาอะไรสระอวนมาใส่ตรงนี้ใช่ไหม อ่า ดอกไม้อะไรดี ดอกไม้พี่ใส่เป็นคำว่าหอมหวนค่ะ ดอกไม้หอมหวน ดอกไม้หอมหวน กลิ่นอวน กลิ่นอวนอะไรดีอ่ะ ที่มันต้องลงท้ายด้วยอะไรคะ สระไอถูกไหม อ่า ที่มันต้องลงท้ายด้วยสระไอ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมตรงนี้เขาไม่เป็นสระไอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องหาค่ะ ทีนี้จุดบังคับของเราคือตรงนี้ ต้องลงท้ายว่าอะไรก็ได้ที่มันเป็นสระไอ กลิ่นอวน ชื่นใจได้ไหมคะ ได้อ่ะกลิ่นอวนชื่นใจอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นคำว่าใจ แล้วก็จะมาสัมผัสกับคำว่าไว้ถูกไหมเป็นสระไอเหมือนกันนะคะ ไอไม้ม้วนไอไม้มลายยังไงก็ออกเสียงไอเหมือนกันยกเว้น ที่มันจะเป็นสระอายอยักษ์อันนั้นเป็นไอเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะคะ ต่อมาอะไรใส่ไว้อะนำมาใส่ไว้ได้ไหมง่ายๆเลยนำมาใส่ไว้แจกันสวยงามอ่าแล้วก็จะได้ว่าดอกไม้หอมหวนกลิ่นอวนชื่นใจนำมาใส่ไว้แจกันสวยงามโอเคได้ ต่อไปค่ะข้อที่สามข้อสุดท้าย สายลมอะไรไม่รู้แต่จำได้ไหมย้ำอีกทีนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้องลงท้ายเป็นสระอาอ่าข้างหลังต้องเป็นสระอานะคะ สายลม สายลมอะไรดี สายลมพัดมาได้ไหมสายลมพัดมาอ่ะได้ ช่างพา ช่างพาอะไรดีคะช่างพาอะไรดีไม่รู้แต่อ่ะเผื่อนึกไม่ออก เราไปดูที่ตรงที่เขาบังคับสิเขาบังคับ ตรงนี้ก็ไม่บอกมาเดี๋ยวเพราะว่ามันต้องสีส้มกับสีส้ม เพราะฉะนั้นมีอีกจุดหนึ่งนี่ไง เป็นสระไออีกแล้ว สระไอ นึกอะไรไม่ออกใช้คำว่าใจไปก่อนนะคะ ช่างพาเย็นใจ ช่างพาเย็นใจ เพราะว่าชื่นใจใช้ไปแล้วเนาะ ช่างพาเย็นใจ สระไอได้ ใบไม้ อะไรไม่รู้ค่ะ ต้องเป็นสระไอ อ่า ใช้คำว่าไหวซ้ำได้ไหมอาจจะไม่เพราะ เพราะฉะนั้นพี่จะขอใช้เป็นคำว่า ใบไม้แกว่งไกวอ่า ใบไม้แกว่งไกวแล้วก็จะไปสัมผัสกับคำว่า เอนไหวตามลมพอดีแบบนี้ได้ไหมคะอ่านรวมกันก็จะเป็นสายลมพัดมา ช่างพาเย็นใจ ใบไม้แกว่งไกวเอนไหวตามลม อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือประมาณนี้เนาะของกรสี่นะคะ ส่วนที่เหลือในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ติดตามต่อกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย